ไปทำอย่างนั้นทำไม อะไรเงี้ยบอก มันหยอกเล่นมันไม่มีอะไรแบบแค่จับถุงดำมาหยอกคุมเล่นอะไรเงี้ยมัน
ไม่แล้วไอ้ที่ล่ามโซ่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไงเขาก็เล่าให้ฟังหมดแต่เราก็รู้กันเองแต่เราก็ไม่เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรหรอกนึกออกไหม
ครับ
มันไม่ควรจะมีเรื่องนี้ไงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกำชับอยู่แล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรง
สรุปแล้วมีการใช้ความรุนแรงบังคับให้ลุงเปี๊ยกเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าป้ากบหรือว่าป้าบัวผันจริงนะครับคลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยชัดเจนครับผู้ชมตำรวจยอมรับในคลิปเสียงว่ามีการใช้ถุงดำคลุมหัวลุงเปี๊ยกมีการล่ามโซ่บังคับให้สารภาพว่าเป็นคนฆ่าป้ากบหรือว่าป้าบัวผันนะครับดิ้นไม่หลุดครับนำมาซึ่งคำสั่งเด้งรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.อรัญประเทศเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากคลิปเสียงเนี่ยมันหลุดออกมานะครับผู้ชมเนี่ยครับคือบางช่วงบางตอนของคลิปเสียงเนี่ยครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามีการสนทนากันว่าอะไรบ้างนะครับผู้ชมเนี่ยครับคือเป็นการสนทนากันระหว่าง2บุคคลนะครับคาดว่าน่าจะเป็นตำรวจทั้ง2คนหรืออีกคนเนี่ยเป็นใครก็ไม่ทราบนะครับแต่คือในคลิปเนี่ยมันมีการพูดถึงการใช้ถุงคลุมหัวล่ามโซ่อะไรต่างๆ คนแรกเนี่ยนะครับพูดขึ้นมาว่ามึงไปทำอย่างนั้นทำไมมันก็บอกมันหยอกเล่น แค่จับถุงดำมาหยอกคลุมเล่นแบบนี้นี่ คนที่สองบอกว่าแล้วไอ้ที่ล่ามโซ่อะไรอย่างเนี้ยมันหลายอย่างเขาเล่าให้ฟังหมด เรารู้กันเองเราไม่ได้เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรนึกออกไหมมันไม่ควรจะมีเรื่องนี้มันจะเป็นประเด็น อีกคนบอกว่าเข้าใจครับพี่เข้าใจผมกำชับแล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรงๆว่ามันทำเล่นๆไม่ได้อะไรนี่อันนี้คือบอกว่าคลุมหัวเนี่ยคลุมเล่นๆคือเอาถุงมาคลุมหัวลุงเปี๊ยกเล่นๆต่อมาครับอีกประโยคบอกว่า ผมถามหน่อยทางโรงพักนะมีอะไรจะเยียวยาแกไหมนี่ ก็คือถามอะไรประมาณนี้ครับส่วนอีกประโยคเนี่ยนะครับผู้ชมครับเขาบอกว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับแกพูดจารู้เรื่องนะแกไม่ได้เมาแกจำได้หมดแหละไม่ใช่แกพูดไม่รู้เรื่องนะครับแต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกพี่โจ๊กหรือว่าอะไรคุยกันเองคุยกับรองนี่แหละถ้ารองรู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เตือนมันหน่อยเพราะอย่าลืมว่ามีกันจอมพลังอีกนี่ อีกคนก็เลยบอกว่าผมไม่เตือนหรอกพี่ผมด่าไปแล้วว่าอยู่ดีไม่ว่าดีมึงทำเล่นมันกลายเป็นประเด็นอีกนี่ โอ้ผู้ชมนี่เป็นบางช่วงบางตอนในคลิปเสียงที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผู้ชมก็คือมีการยอมรับว่าตำรวจเนี่ยอ้างว่าเล่นนะครับเอาถุงดำมาคลุมเล่นๆเอาโซ่มาล่ามเล่นๆ แต่ทำกับลุงเปี๊ยกแบบนี้นะครับแต่ลุงเปี๊ยกเนี่ยก็ไม่กล้าพูดต้องบอกตรงไปบอกกับคนใกล้ชิดไปบอกกับเจ้าที่มูลนิธิอะไรต่างๆบ้าง กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับคุณผู้ชมกลายว่าตำรวจเนี่ย บังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าป้ากบครับ